ครับ หลังจากเราลงสีองค์ทองพระเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่ผ้าคลุมให้ท่านครับ ผ้าคลุมสีทองครับ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะครับ สร้างคุณงามความดีนะครับ ฝากไว้ในศาสนาครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ จงมีบารมีธรรมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้าให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ กายสบายใจ อีก 3 วันก็ปีใหม่แล้วครับ ปี 67 ก็จะเข้ามาแล้วนะครับ หลังจากลงทองเสร็จแล้วก็ ส่งท้ายปีเก่าเลยครับ ส่งท้ายปีเก่า ลงสีทองใหม่ให้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะใส่ผ้าคลุมให้ท่านนะครับ แล้วอีกสักครู่เราก็จะได้สวดมนต์นะครับ ขอพร สวดพระอรหันต์แปดทิศ